ค่ะก็สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาอีกแล้วเนาะค่ะจากช่อง Phanida Channel คนรักเกษตรอินทรีย์นะคะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิง เอ่อ ปลูกบักอื้อเนาะค่ะฟักทอง ปลูกบักอื้อแซมกันกับเอ่อถั่วเขียวเนาะค่ะเนาะ ปลูกบักอื้อ นี่ค่ะ ปลูกบักอื้อแบบเกษตรอินทรีย์เนาะค่ะเนาะบักอื้อก็กำลังขึ้น เป็นแถวไปอยู่ค่ะนี่ ปลูกบักอือ หรือว่าฟักทองแบบเกษตรอินทรีย์นะคะ กสิพามาเบิง นี่ว่าท่านได้ใส่ปุ๋ยหยังได้อค่ะ มัน ขึ้นของมันเอง เนี่ยแบบว่าในพื้นที่ของเฮาเฮาก็สิ ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์เนาะค่ะเนาะ เนี่ยใบมันก็งามก็อัวก็อวบดีอยู่ นี่ค่ะ แล้วก็สิพามาเบิง ถังน้ำหมักต่างๆเนาะค่ะเนาะถังน้ำหมักที่เฮาหมักไว้ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเกษตรอินทรีย์เฮาก็ต้องหมักปุ๋ยเองเนาะค่ะเนาะ หมักปุ๋ยเอง เดี๋ยวสิพามาเบิงว่า มันมีอีหยังแน่ ที่เฮาหมักไว้ ทั้งนี้ทั้งแรกเนาะค่ะก็สิเป็น นี่ค่ะน้ำหมักจุลินทรีย์จาวปลวก จาวปลวกบ่ทันได้เติมน้ำอยู่ ตักไปใส่ตักไปใส่ แล้วเราก็เติมขยายไม้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จุลินทรีย์จาวปลวก อันนี้ก็จุลินทรีย์จาวปลวกยังไม่พร้อมใช้ นี่ก็จาวปลวกยังไม่พร้อมใช้ ทางนี้ก็ จุลินทรีย์หัวปลาน้ำหมักหัวปลา อันนี้ก็บ่ทันขยายเด้อค่ะบ่ทันได้พร้อมใช้ หมักทิ้งไว้หลายปีแล้ว ยังไม่พร้อมใช้นะคะถังเหล่านี้ นี่ก็จุลินทรีย์หัวปลา ยังไม่พร้อมใช้ อันนี้ก็ น้ำหมักหัวปลา ถังนี้ก็ยังไม่พร้อมใช้ จะเห็นว่าเบิ่งพี่น้องสิเห็น หนอนเต็มอยู่ หนอนตัวใหญ่ ถังนี้ก็บ่ทันขยายบ่พร้อมใช้เนาะค่ะเนาะ ส่วนอีกถังนี้ ถังนี้ก็น้ำหมักหัวปลา นี่ถังนี้พร้อมใช้ค่ะ ถังนี้พร้อมใช้แล้วก็สิมีกลิ่นหอม กลิ่นหอมบ่มีหนอน มีฝ้าขาวจุลินทรีย์เต็มเลย พร้อมที่จะบำรุงพืชผักของเราทางนี้พร้อมใช้ ทางนี้ก็น้ำหมักหัวปลาขยายแล้วพร้อมใช้แล้ว นี่ค่ะ พร้อมใส่มันก็สิเป็นแบบนี้มันสิมีกลิ่นหอม ส่วนทางนี้ก็น้ำหมักหัวปลายังไม่ขยาย บ่ทันขยายบ่ทันได้พร้อมใส่เนาะค่ะเนาะทางนี้ก็บ่ทันขยาย ทางนี้ก็น้ำหมักจุลินทรีย์เจ้าปวก ยังไม่ได้ขยายเต็มที่เนาะค่ะเนาะ นี่ก็สิเป็น คอกงัวเก่า ขี้งัว แข็งด่านเหยียบก็บ่ได้ค่ะ อันนี้ถังเหล่านี้ก็น้ำหมักหัวปลาหมักไว้ สี่ห้าปีแล้วค่ะ หมักไว้ สี่ห้าปีแล้วหัวปลา ก็สิเป็น อันนี้ก็หัวปลา อันนี้ก็บ่ทันได้ขยายด้วยค่ะบ่ทันได้พร้อมใส่ เพราะว่าเฮาก็หมักหมักทิ้งไว้หมักทิ้งไว้ ใส่จากน้ำตาลแล้วก็ใส่ เปลือกสับปะรด เป็นฝ้าขาวแต่เฮาจะเอาไปใส่เฮาก็ตักออกมาขยายซะก่อน ตักออกมาขยายด้วยน้ำตาลเทียมสูตรของอาจารย์ธงชนะ ตอนนี้ก็บ่ทันขยายเนาะค่ะเนาะ ส่วนอีกทางนี้ก็จะเป็น ปุ๋ยยูเรียน้ำ ปุ๋ยยูเรียน้ำหมักเอง อันนี้ก็บ่ทัน พร้อมใส่เป็นไดค่ะกำลังหมักอยู่ขั้นตอนการหมักส่วนทางนี้ น้ำหมักจุลินทรีย์หัวปลา ก็ยังไม่ได้ขยาย บ่ทันได้ขยายบ่ทันได้พร้อมใส่เนาะค่ะเนาะ ทางนี้ก็คือกันบ่ทันได้พร้อมใส่ ทางนี้ก็เหมือนกัน ก่อนที่เฮาสิใส่เฮาก็ต้อง ไปขยายด้วยน้ำตาลเทียมของอาจารย์ ธงชนะเนาะค่ะเนาะที่เฮา ไปเรียนรู้มา ไปเรียนรู้จาก สูตรอาจารย์ ถ้าสิพร้อมใส่เฮาก็ต้องขยายมันซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ทั้งน้ำหมักเฮาก็สิ มีไว้เป็นจุดๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะน้ำหมักหัวปลาน้ำหมักหัวปลา นี่ก็น้ำหมักหัวปลา อันพวกนี้ก็บ่ทันได้พร้อมใส่ค่ะ ทางนี้ก็ น้ำหมักหัวปลา ส่วนทางนี้ จุลินทรีย์เจ้าปวก เนี่ยจุลินทรีย์ เจ้าปวก เฮาเติมน้ำขึ้นแล้วก็ใส่ข้าวสุก เฮาก็ขยายได้ต่อเรื่อยๆใส่มันได้เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ มันบ่มีคำว่าหมด หมักครั้งเดียวใช้ได้ตลอด นี่ก็จุลินทรีย์เจ้าปวก ใส่เชื้อเห็ด ใส่เชื้อเห็ดป่าเห็ดละโงก ค่ะ มื้อนี้ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะมา อัปเดตให้เบิ่งว่าสวนเกษตรอินทรีย์เฮา บ่ใส่ปุ๋ยเคมีเฮาใส่แบบใดแน่ เนาะค่ะเนาะใส่ ปุ๋ยที่เฮาหมักเองก็มีหลายๆสูตรมีหลายๆสูตรถ้าเฮาไปเรียนรู้มันก็สิมี หลายสูตรหลายแบบให้เฮาเรียนรู้ ค่ะประมาณนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมค่ะ